นางนาปีเสาะ วายา เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สมรสกับนายฮามิ วายา มีบุตรธิดาจำนวน สาม คน ชาย สอง คน หญิง หนึ่ง คน สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูยะลา ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านเขาวัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากครูหนึ่งระดับหนึ่ง เป็นครูหนึ่งระดับสอง โรงเรียนบ้านคลองช้าง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากครูหนึ่งระดับสอง เป็นครูสองระดับสาม โรงเรียนบ้านคลองช้าง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากครูสองระดับสาม เป็นอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านคลองช้าง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับอนุมัติการย้ายตำแหน่งจากครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านคลองช้าง มาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านมะหุด อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ผลงานที่ภาคภูมิใจ นำนักเรียนมาฝึกซ้อมงานประดิษฐ์จากใบตอง และงานแกะสลักผักผลไม้สด โดยได้ฝึกซ้อมเด็กจากไม่มีความรู้พื้นฐานในงานแกะสลัก ฝึกฝนจนมีความเชี่ยวชาญ จนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเฉพาะการจัดขันหมากในพิธีแต่งงาน สามารถแกะผักผลไม้เป็นขันหมากได้ คติประจำใจ อุปสรรคคือบทเรียน จากการทุ่มเทสละเวลาให้กับราชการ จนได้รับพระราชทานเกียรติยศสูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทช ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก สามสิบหก ปีบนเส้นทางของครู จะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเป็นอย่างมากในการทำงาน เพื่อให้ลูกศิษย์ของตนประสบความสำเร็จในชีวิต ครูทุกคนต้องการความสำเร็จในชีวิตการทำงาน เพื่อตนเอง เพื่อครอบครัว ด้วยมีหลักการนำพาไปสู่ความสำเร็จของอาชีพครูคือ มีความรักในอาชีพ การสอน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบ ใช้เทคนิคการสอนต่างๆ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความขยันอดทน มีความซื่อสัตย์ มีความมัธยัสถ์อดออม รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล รู้จักให้อภัย ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ตรงต่อเวลามีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน และนี่คือ สามสิบหก ปีแห่งความภาคภูมิใจของครูนาปีเสาะ วายา